สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับผม เดินทางมาหาครูบาวัดป่านะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับผมมารับชมนะครับ หลวงพี่อยู่ป่าช้าเนาะพี่น้อง เพิ่นให้ถูกมาแล้ว 2 งวดนะครับ เอามื้อนี้เดินทางนะครับ มาฟังนำกันนะครับ ว่าเพิ่นบอกครูบามาหรือยังนะครับผม จั่งเข้าไปรับชมรับฟังนำกันนะครับ มื้อนี้ก็ได้น้ำมาถวายครูบานะครับผม เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ จั่งเข้าไปกราบนมัสการนำกัน ไปรับชมรับฟังนำกันนะครับ เพราะว่าเพิ่นให้ครูบามาถูก 2 งวดแล้วนะครับผม งวดที่ผ่านมา 117 งวดก่อนกะ 798 ครูบาว่านะครับ กะเข้าทั้ง 79 ทั้ง 98 เอางวดนี้นะครับ จะเป็นจังไดจังมาฟังนำกันนะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะพี่น้องเนาะ บรรยากาศร่มรื่นคือเก่าพี่น้อง นี่ครับ ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ต้นไม้หลายครับ นะครับผม วัดป่าก็ถือว่าเป็นวัดป่าที่ต้นไม้เยอะแล้วก็ร่มรื่นนะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม ศาลานี่ก็ศาลาเก่าพี่น้อง <laughs> วัดป่านะครับ เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเอาน้ำเข้าไปถวายครูบานำกันนะครับท่านผู้ชม กราบนมัสการครับครูบาครับ
กราบนมัสการ
ท่านผู้ชมครับ ถวายน้ำ เอาสาธุครับผม ครับผม
นี่นะขวด
ครับผม ขวดพอดี
แม่น ขวด
ครับ ครูบาว่าบ่ต้องเอาขวดใหญ่ยาวมา กินบ่หมดว่าซั่น ครูบาว่า
บ่ มันเป็นเงิน
ขวดส่ำนี้พอดีมาครับผม
แม่น มันเทื่อมันขวดใหญ่ มัน
ลงก่อนก็ได้ นี่ครับ ครูบา ขวดอันนี้แหละครับผม ใบนี้นะครับ เอานะครับ
สวนกันพอดีเนาะ
ครับ มุ้ยมาถ่าครูบา 2 ชั่วโมงพอดีครับผม พอดีมานี่เพิ่นว่าครูบาติดกิจนิมนต์
แม่น
ครับ
พุ้นละ วัดภูป่าช้า ทางบ้านพุ้นละ
เพิ่นว่าเพิ่นไปบ่โดนดอกว่าซั่น
ไปเล่นนำหลาน
ครับ เอา เมื่อกี้เพิ่นก็นำไปให้เด้
ฮะ
เพิ่นว่าบ่อยู่แล้วบ่าวเฒ่าว่าซั่น เห็นกลับไปเลยเด้ว่าซั่น ผมก็เลยว่าบ่เป็นหยัง บ่าวเฒ่าก็กำลังขับรถออกไปพ้อกันอยู่ประตูวัดพุ้นละครับผม ครูบาก็กำลังเข้ามา
แม่นพอดี
<coughs> จะมาถามของหลวงพี่อยู่ป่าช้านะครับผม
แม่น
ครับ ที่เพิ่นให้ครูบามาถูก 2 งวดนะครับผม
แม่น
ครับ
เฮาก็บ่กล้าเว้าเนาะ
ครับ
แล้วก็บ่ได้รับอนุญาตจากเพิ่นครับ
ครับ
อันนี้เพิ่นว่าลงหั้นรอด ลงหั้นรอด
ลงรถมาครับผม
แม่น นี่
ครับ ฝนตกบ่โอ้น้ำท่วมไหมครับครูบาเนี่ยข้างหน้าเนี่ยก็เห็นน้ำ
โอ้ยฝนตกได้เมื่อคืน
เมื่อคืนเนี่ย
ตกแห้งบ่ค่ะ
ตกงามพอ
ตกงามพร้อม
บ่ลมมาทีแรกแต่ฝนบ่มีลม
ครับ
งามงามนิ่ง
ครับ
มาแบบนิ่ม
ครับผม
บ้านมันฟ้าเหลี่ยม แต่ฝนตกก็ตกบ่แห้งค่ะ แต่ฟ้าแห้ง
ๆลองเบิ่งห้ามันเข้าอี
ค่ะ
เราก็บ่มั่นใจเพราะมันเข้ามา2งวดแล้ว
อืม
งวดนั้น
เขามาสองงวด
เราก็งวดนั้นเราก็ให้เปะอัน798เนาะ
798
มันออก598
นอกหา98กับ79
เออ
ครับ
งวดบางหันโอ้มันเข้าทั้ง
เข้าทั้งบนทั้งล่างอย่างนี้อยู่ครับผม
งวดบางหันเราก็ให้117
117นี่ท่านผู้ชมนะครับเนาะเพราะว่านี่ละ FC ก็รอบ่าวเฒ่าก็รอนะครับพาท่านผู้ชมมาฟังน้ำกัน ว่างวดนี้นะครับหลวงพี่เพิ่นจะบอกครู่บาให้ครู่บามาตัวใดเนาะครับผม เพิ่นว่าจังใดครับครู่บา
เพิ่นว่านั่น891
891
แม่น
โอ้เพิ่นได้เพิ่นเห็นจังใดเพิ่นคือว่า891
เพิ่นฝันว่า เพิ่นเว้ากันเมื่อวานนี่เด้
ครับ
เพิ่นฝันว่าเอาไม่เอานั่ง
เอาที่แรกคือเห็นครู่บาบอกผมอยู่ที่มือนั่นแต่ว่าผมว่าเดี๋ยวรอใกล้ๆผมยังจะมาหาครู่บา
ตัวนั้นมันมีคักหรอวะ
ครับ
มันมาฝันมันมาเปลี่ยนใหม่
ครับ
ดีดีคือกัน
อืม
ดีคือกัน
ครับ อืม
แล้วก็ฝันว่าอันพระนางภาวนา นางไม่กวาดภาวนาว่าซั่น
ครับ
นั่งไม้กวาดภาวนา
แม่น
อ๋อ
นางไม่กวาดภาวนา
ค่ะ
นั่งอยู่นี่แหละอันนั่งเราก็แปลวเราก็แปลวฝันเราบ่เป็นแต่เป็นเลขเด้
ครับ ครับ
แต่มันบ่เข้า
เพิ่นฝันว่านั่ง
นั่งอันพระมีพระผู้เฒ่าพระสายเฮานี่ล่ะแต่เราบ่บอกซื้อว่าเพิ่นนั่งไม่กวาดนั่งภาวนานั่งจังซี่มันจังขังว่าซั่น
ครับ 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 พระผู้ใหญ่บ่นั่งครับผม
แม่นพระผู้ในนั่งอยู่ไม่กวาด
ครับ
เพิ่นเลยตีอันแล้วก็เพิ่นก็ฝันว่าเขาเอาปลากับกบมาให้
ครับอืม
เอาบ่เอาหลายเอาตัวหนึงกับอันกบกับปลาอย่างละตัวกับพ่อ
ครับ
เพิ่นก็เลยบอกว่ากับมันกล่องกับอันนั้นเพราะว่าพระกับเก้านั่งไม้กวาดกับเก้าเก้านั่นกับไม้กวาดไอ้ยาวๆอันนึง
ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้มันมากล่อมกับพระองค์นั่นน่ะมาบอกเราอีก
ครับ
ให้เอากบกับป่าอย่างละโตก็พ่อ
ครับผม
แล้วบัดนี้ก็ไปงานกับครูบาอาจารย์เพิ่นก็เว้าพวกผู้ใดมางานศพให้เอากบพากันเอากบไปป่นกินแลงเด้อผู้ละตัวสองตัวเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นบอกซั่นนี่ล่ะ
กบกับเก้า
แม่น
ตัวสองตัว91 92ไอ้ที่ครู่บาไปงานเมื่อกี้นี่บ่ครับผม
แม่นแม่นแม่น
เอาบ่พ่อไอ้เอาหลวงพี่บ่ครับ
บ่เพิ่นบ่ได้มนต์
บ่ได้ม่นต์ไป
แม่นมนต์แต่พระใหญ่ๆบวช
ครับ
แม่นแล้ว เพิ่นพุทธพระ มีแต่พระเกจิ
ครับ เอ้า แต่ว่าคือเห็นครูบาบอกไอ้ผมมื้อนั้นว่าเพิ่นให้มาเลยเด้ ว่าหยังเกาะ 614
614
บาดนี้เพิ่นว่าเพิ่นเปลี่ยนใหม่บ่ เพิ่นว่าจั่งใด
แม่น เพิ่นว่ามันมีคัก
บ่คัก
แม่น
<coughs> เพราะว่ามื้อนั้นมาหาครูบาอยู่พี่น้อง ครูบาว่าเพิ่นบอกมาเลยที่บ่าวเฒ่า ซั่นบ่าวเฒ่าก็เลยว่า เดี๋ยวผมรอเด้อครูบาเด้อ เดี๋ยวผมจั่งจะมาหาใหม่ เพื่อเพิ่นหา เพราะว่ารอบที่แล้วนี่เห็นครูบาบอกว่าเพิ่นให้มาใกล้ๆมื้อเนาะครับเนาะ มันก็เหลืออีกหลายมื้อ บ่าวเฒ่าก็เลยว่า ถ้ายังเป็นตัวเก่าก็จะมาลงให้เอฟซีนะครับ มื้อนี้ก็เลยเข้ามา ครูบาว่าเพิ่นว่าได้ตัวนี้
บอกเขาแล้วบ่ บ่ทันได้บอกแล้วเพิ่นบ่ทันได้ลง
ครับ ครับ
เออ แม่น ดีพอดีละ อันมันมีแม่น
ครับ
ตัวพี่จังคมเพิ่นว่า ตัวนี้จังแม่น ก็เลยบอกกันเมื่อวานนี่แหละ
ครับ
ก็เลยคุยกันเรื่องว่า เอ้า เขาบ่ได้มนต์บ่ งานศพอยู่พุ่นบ่ได้มนต์บ่ บ่ได้ล่ะ
ครับผม
ไปก็มีแต่พระใหญ่ๆ ก็เลย
ครับ
นั่น
891
แม่น
เพิ่นว่า 891
แล้วเพิ่นว่าให้เอา 81 แล้วก็ 91 ส่ำนั้นล่ะ
81 91 ส่ำนี้
แม่น
ครับ 891 91
แล้วก็ 81
81
ส่ำนั้นแหละ
ส่ำนี้
แม่น
ครับผม
เพราะว่างวดก่อนเพิ่นก็ตัดให้เด้
ครับ
เพิ่นก็ตัด 11 กับ 17 เด้
ตัด 11 กับ 17 เพิ่นฝันติครับ
แม่นๆ เพิ่นฝัน
ฝันว่าพระผู้ใหญ่
พระผู้ใหญ่นั่งภาวนาอยู่ไม้กวาดมันจังขลังว่าซั่น
นั่งภาวนาอยู่ไม้กวาด
นั่งไม้กวาด อันไม้กวาดตาดเฮานี่แม่นนี่
ครับ ไม้กวาดทางพร้าวเฮานี่
แม่น
ครับผม
เราก็แปลของเรา นั่งก็หนึ่ง ไม้กวาดก็เก้า ว่าซั่นว่าพระองค์นั้นก็เป็นพระผู้เฒ่าเป็นแปดก็ได้
ครับ พระเป็นแปด
แล้วบัดนี้นั่งอยู่ไม้กวาดนี่ก็เลขหนึ่งแล้วว่ะ
ครับผม
ก้นก็เก้า โอ้ย มันก็เก้าแหละ เก้า จะปะเก้ากับหนึ่งนะ
ครับ
พระผู้ไทยอีกล่ะ นี่ก็เลยมีแต่หมู่คณะ
ครับ แล้วครูบาไปกิจนิมนต์ไปงานศพเมื่อกี้เนี่ย
แม่น
พระเพิ่นว่าจังไดครับ
พระเพิ่นว่า
ประกาศใช่ไหม
พระเพิ่นก็เว้า
เว้าใช่ไหมบ่ครับ หรือจังได
มาเพิ่นก็เทศน์เรื่องงานศพนี่แหละ
ครับ
งานศพงานหยังก็พากันแม่ออก พากันเอาอัน เมือเอากบเมือกินแลงกันเด้อ เพิ่นว่า
ครับ
ผู้ละตัวสองตัวมันจังอิ่ม เพิ่นว่า
พี่น้องฟังเอาเด้อนะครับเนาะ อันนี้ครูบาเพิ่นว่าไปงานศพมาเมื่อกี้นะครับผม พระนะครับ ปู่ใหญ่หรือพระใหญ่
แม่นๆ เฮาบ่เอ่ยชื่อเพิ่นนางหัวพุ่นล่ะ
ครับ ปู่
พรรษาก็ 60
ครับ
67 68
ปู่เพิ่น ปู่เพิ่นประกาศนะครับ ในงานศพเพิ่นว่าพากันเอากบเมือป่นเด้อนะครับ เพิ่นก็เว้าเป็นปริศนา เอากบเมือป่นเด้อ ผู้ละโตสองโต
โอ้ ป่นก็แปดเด้หั่น
<laughs>
เว้าไปได้
แต่ว่าหลวงพี่เพิ่นนี่เล่มครับ เน้นให้ 891
แม่น
ครับผม 91 กับ 81
แม่น
89 เพิ่นบ่ได้ตัดเนาะครับเนาะ
บ่ เพิ่นเว้าจังซี่เด้ เอาตามเขาล่ะ อย่าไป
แม่น เอาตาม
เฮาบ่แม่นเลขเฮาเนาะ
แต่ของครูบาก็ยังคือเก่า
แม่น
ครับ
มันสิมา 91 นำเขาเจ้าเด้อว่า บ่ เฮาครูบาก็ฝันได้กบตัวหนึ่งเด้เนาะ
ครูบา นี่ครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นี่ครับ หลวงพี่อยู่ป่าช้านะครับผม
แม่นเพิ่น
ที่เพิ่นให้ครูบามา ที่เพิ่นย้ายกุฏิใหม่ไปอยู่ในป่าช้า
เฮาก็ซ่อมเบิ่งแม่นบ่
ครับ
เฮาแม่นบ่ เฮาก็ต้องซ่อมเบิ่ง
ครับ
เห็นบ่งวดนั้นมันปลาเข้า เฮาก็ยังบ่พอเด้หั่น ก็ยังบ่เอาลงเด้หั่น
อันนี้
ยังมาซ่อมอีก
เข้าสองงวดแล้ว ครูบาเพิ่นเลยคุยกับหลวงพี่ว่าเอาลง จะให้ทางแอดมินลงได้บ่ เพิ่นเลยว่าให้ลงได้นะครับ งวดนั้นเพิ่นให้ 798 ก็เข้าทั้ง 79 ทั้ง 98 งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ 117 พี่น้อง
17
เข้า 17 นะครับ อันนี้งวดนี้เพิ่นว่านี่แหละครับ ตามครูบา
เฮาให้งวดนะ เพิ่นก็ให้ เพิ่นก็ส่งมาอีหลีแม่นบ่ เฮาก็เบิ่งอยู่ แต่บัดนี้เฮาก็บ่กล้า
เอา แต่ว่าก็ตรงกับของครูบาที่ครับ 91 นี่กระดังนี่พี่น้อง นี่ครับ ของครูบากะ
อันฝัน
จะมีเปลี่ยนแปลงบ่ ของครูบา 95 91
อัน 91 นี่มันยังกบตัวหนึ่ง
กบตัวหนึ่ง
ที่ฝันน่ะเนาะ
ฝันว่าได้จับได้กบ กบใหญ่บ่ครับผม
กบใหญ่ตัวหนึ่ง ตัวเฮากระโทนนั่นแหละ
ครูบาฝันว่าได้จับกบใหญ่
มือกะหา
มือกะหาเลยเอา 95 กับ 91
กบตัวหนึ่งนั่น
กบกับเก้า
แม่น ก็ 91 95 หามันเป็น
ครับ
อันนี้บ่ได้เป็นตัว เฮาแปลเอา มันคมนะ
ไอ้ 141 นี่เห็นตัวเลขอยู่กำแพงเด้อพี่น้องเด้อ เห็นเป็นตัวนะครับ
เห็นเป็นตัวเนี่ย
เห็นเป็นตัว สาปูน เห็นเป็นตัว โตขึ้น ตัวเลขขึ้นเลย 141 ครูบาเลยว่า แต่ว่าเลขหนึ่งอีกตัวหนึ่งคือเลข 7 นะครับ ครูบาเลยเป็น 741 นะครับ
หามันเป็น
41 15 นี่กะ
อัน 15 นี่ อันนั้น อันพระติดลี
พระติดลี บอกว่าเลขออก ว่าเลขออก 15 <laughs> อันนี้ของครูบาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แม่นว่าเลขออก เพิ่นฝันได้
เพิ่นฝัน
ฝันได้ ตื่นขึ้นมาพระติดลีพอดี
ครับ
ฝันได้เลขทั้ง
นี่ท่านผู้ชมนะครับ หลวงพี่อยู่ป่าช้า 891 91 กับ 81 หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อ 91 นี่หาบ่มีเลยพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเฒ่าก็แวะทั้งสองดาว ว่าจะหา 091 เอาอีก หา 091 อีกไหมครับ บ่มี
กับอันนั้นเด้
91 บ่มี
หลานสาวก็ว่าเขาไปเทียมปู่เทียมย่า ปีละเทื่อ
ครับ
อยู่หนองบัวลำภู
ครับ
เทียมปู่เทียมย่าก็ได้ตัวนี้เด้
ได้ 91 บ่ครับผม 91 ดังนี่พี่น้อง
เข้าทุกปี
งวดที่แล้วบ่มาจะมางวดนี้บ่นะครับ เอา
119
ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ากะ โอ้ มื้อนี้มารอครูบากันจนว่าค่ำ
โอ้ย สิเมือพอดี
จะออกจะกลับพอดีท่านผู้ชม เมื่อกี้เนี่ยกำลังพูดครับ ฮอดประตูวัดพอดีครับ เห็นครูบาเพิ่นก็มาพอดี
พอดี นะครับผม จังหวะพอดี
กับรถยนต์ส่วนตัวนะครับครูบา
ซาเล้ง
ซาเล้งครับผม รถประจำตำแหน่งของครูบาเพิ่นก็ซาเล้งนะครับ รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะพี่น้อง รถซาเล้งไปไสมาไส
รถครูบาอาจารย์เพิ่น โอ้ย มีแต่รถงามๆ เฮาก็
กันเนี่ยบ้านๆ
เอาที่นี่
<laughs> ครูบา
โซเซอร์
บ้านๆ ครูบาว่าครับ สมถะนะพี่น้อง ก็รถประจำตำแหน่งนะครับ เอา พ้อกันคลิปหน้าท่านผู้ชมนะครับเนาะ หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ อุดหนุนรัฐบาลนะครับผม พ้อกันคลิปหน้านะครับ กราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่และก็ครูบาครับ สวัสดีครับ